สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็น นี่ รถทีมงานเขาก็มาละนี่คือรถจอ ทีมงานเริ่มทยอยมาเป็นบางส่วนละ พี่น้องบ่าวตุ้ยแล้วคุ้มให้ แอล อี ดี ถ่ายคลิป นี่ รถจอถึงแหละ นั่นก็รถนั่งร้านค่ะ มาหอดสองคันแหละ นี่แหละค่ะ บรรยากาศค่ำๆที่ วัด วัด วัดชื่อวัดอะไรอ่ะ
โอ้ยแอดมินไหนวะคือมาทำการบ้านเลย
ลืมตื่นเต้นไหม
อย่างนี้ต้องหักเงินเดือน
หักไม่ได้นะ มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นหยัง
ตื่นเต้นกล้องไหม <laughs>
มันชัดสิมันก็ชัดปะนี่สิ
แมน
มันหนักหรือมันหยัง
มันหนักมือ
คุณกับคุณกับผมต้องหัก ผมต้องหักเงินเดือนคุณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
วัดศรีโพธิ์ทองรัตนาราม ช่องนี้ต้องพูดรอเรือเป็นรอเรือ รอริงเป็นรอริง
เผเผอิญลิ้นแข็งอะค่ะ
วัดศรีโพธิ์ทองรัตนาราม อ่าบ้านพรสวรรค์ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รถเข้ามาได้สองคันแล้ว เดี๋ยวที่มากันทยอยกันมาพรุ่งนี้เช้าจะได้ตั้งกันแต่เช้านี่นะ
คำว่ารถเนี่ย น้ำลายกระเด็นไหมรถเนี่ย รถเนี่ย
ที่งาน
นี่ค่ะ มีหอดสนามตะกร้อด้วยค่ะ
ปล่อยเพิ่ง
สนามตะกร้ออยู่มุมทั้งพูนบรร
เล่นบริเตะเด้อ
บรรยากาศวัดเพิ่นกะ สถานที่กะ
อย่างที่ผมรายงานไปนั่นแหละ
รู้สึกว่า ดีค่ะ ที่บ่าวตุ้ยเล่ารายงานไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ อันนี้ แอล อี ดี กะมาฝึกลงสนามใหม่เนาะค่ะเนาะ
นี่รถยังไงบอกเพื่อนยังไง
อันนี้รถนั่งร้านค่ะ
รอเรือ
นั่งร้าน
รถนักรา
รถ โอ้ยอย่าให้มาออกอักษรเถอะเว้ย ลิ้นมันแข็งหรอ ค่อยเรียนจบมาโดนหรอ
ได้คอยสอนแม่เจ้าเจ้าเว่าไปสิบนาทีเจ้าเว่าได้บ่
อืม บ่ได้กะสิย่างนำก้นเจ้าไปนี่แล้ว
แต่ซื้อไม่ได้น้ำขอยหยังขอยขอยจ้างจะมาไม่แห้งไหม
อ่าจ้างพะนะ
เออลืมพี่สนธยาโอนมาหนึ่งร้อยไม่ได้อมนะ
ก็บ่บ่อยากทวงนะ อยากรู้ว่าบ่าวตุ้ยเลาสิเว้าบ่นะค่ะ ว่าพี่สนธยาเพิ่นโอนมาให้แม่แอ๋วเนาะค่ะเนาะ แต่ขอบคุณพี่สนธยาหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ support กาแฟน้องอยู่ตลอด ขอบคุณหลาย ๆ ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง
ไม่ยากนอนในรถก็ได้หรอก
ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆ ปังๆเด้อค่ะ
ตัวยังไงมาก่อนเจ้ารายงานไหม
มันบ่มีผู้เว้านำก็สิย่างนำก้นบ่าวตุ้ยไปนี่แหละค่ะพี่น้อง
เจ้าปล่อยเป็นนายจ้าง
ได้ยินว่าเลารอก็สิย่างนำก้นเลาไปนี่แหละค่ะพี่น้อง
ปล่อยเป็นนายจ้างเจ้าเด้
นายจ้างก็สร้างเป็นแค่ในนามไปค่ะ นี่เบิ่งดูค่ะพญานาควัดเพิ่นก็สวยงาม สะอาดสะอ้านดีค่ะวัดอู้ยบรรยากาศร่มรื่น
เขามาไหวใช่ไหมล่ะ
ส่วนทีมงานหาหม่องอยู่หม่องเซาอ้วน อาบน้ำหรือยัง
ปื้นหรือมือมาไหวคนในหลวงพ่อไงเนี่ย
อืม ยังไม่ได้อาบหาที่นอนใช่ไหม
ผมน้ำพังบุญเป็นซิก
เห็นห้องน้ำหรือยัง เห็นเห็นตาห้องน้ำ
โอ้ยที่นอนเยอะแยะ ส่วนที่งานเข้าผมมาแล้ว
นี่คือทีมจอค่ะ
ทีมจอส่วนมากกันที่คนที่แอคทีฟคนที่เป่ามากเลยน้องทีมจอบอกไปเลย ทีมจอคอยมาตรฐาน
เพิ่นฝ้าวมาหาหยังมาติเพิ่นฝ้าวมาหาหม่องเด้ สำหรับผู้เพิ่น หาหม่องหลับหม่องนอนเนาะใช่ไหมพี่พล
ใช่ครับ
อ่า
ลูกไส้
เอาค่ะเฮาบ่มีแผลก็ตั้งนั่งย่างทายนี่แหละค่ะดาราแผนกจอนี่แหละค่ะย่างไปนี่ล่ะ
นี่แต่จออันตอนนี่นะ
เพราะว่าย่างจังไดจังค่อยสิครบสิบนาทีเฮาก็ย่างอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
อย่าบอกเพิ่นอย่าไปเพิ่นรู้
อย่าฟ้าวรำคาญ แอล อี ดี เด้อมือใหม่หัดขับหัดถ่ายอีกล่ะ
ฮะได้ทายมันจะโดนเลย
มาว่าถือกล้องใหม่แหมก็เป็นสั้นๆแน่อยู่เด้
เสียงชัดที่ยังได้นะ
ชัดเหรอ
ยังไงก็ขอบคุณแม่เซียว
แม่น
เราเจ้าก็บอกไปตัวจะสิมายังตามยังขอให้ขอจ้างเจ้าไหม
ไม่เป็นไรอะย่างเลยล่ะ เอาเจ้าบอกข่อยถ่ายเนาะข่อยสิย่างไปถ่ายหม่องไหนก็เรื่องของข่อยอีกได้อบัดนี้เอ้า คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังแหน่เด้อพี่น้องก็จะไล่สาระแหน่จักหน่อย
ทำหาอยู่เด้อ ทำหายัง
ได้หยังกินเนาะ
ทำหาผู้ใดมันสิมาถามหาข่อยยังไงอะมาหาเรื่อง
ได้อิหยังกิน
เจ้าว่าเจ้าไปโฆษณาไว้ว่าร้านเขาต่ำแซ่บไปนั่น
ข่อยผู้แสผู้สาว ไปตำแซ่บเนี่ย โฆษณาใส่เจ้าก็หู
หมอ เขาบอกให้ฟัง
ตำแซ่บเนาะ
ว่าพ่อใหญ่ตุ้ยไม่ใช่ตุ้ยมา
เอาแล้วจ้าข่อยน้ำเปียเออเอาแล้วสู้จ้าข่อยตั้งไหนข่อยยังไม่ได้บอกอย่างนะ เอาแต่ว่าเอฟซีได้นั่น
มาแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปเสี่ยงตาย อยากตายอยากตายมาเนี่ยอยากตายมาเนี่ย
คลิปนี้ก็สิไร้สาระค่ะบ่าวตุ้ยเราก็สิไร้สาระแหน่จักหน่อย
ว่าไรแล้วเรื่องจริงนะ
อ่าสิพาไปเบิ่งประตู ทางเข้าอีก
คลิปนี้ทอหาพันพี่น้องผมผมจะเรียนนอกไปที่หรอก
โอ้ยพี่น้องจังได๋เขามาเบิ่งซอยแม่เอาในเด้อค่ะฮอดห้าพันบ่าวตุ้ยแล้วสิแล่นอ้อมอั่นเวทีว่าซั่น รู้สึกว่าอั่นรู้สึกว่าเราก็สิประมาทแม่ แอล อี ดี เหลือเกิน เว้ามาก็ตาลิตนเจ้าของ คลิปนี้ต้องถึงห้าพันพะนะโอ้ยให้มันถึงพันก็ดีเถอะพี่น้อง นี่คือประตูทางเขานี่ค่ะ สาวเนาะ วัดบ้านพรสวรรค์ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองอุดรธานีสาวน้อยลำเพลินโชว์ พบกันสิบหกตุลา มื้ออื่นนะพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮา นี่บรรยากาศยามกลางคืน นี่ค่ะอู้นี่แหละถนนใหญ่ออกไป ใกล้ถนนใหญ่อยู่ค่ะ ร้านขายกับข้าวเพิ่นก็มีอยู่ใครอยู่มีหม่องใกล้ร้านค้าร้านขายก็ถือว่าสะดวก
ตัวมีรูปหน้าปกไป
ไม่มีเลย
เจ้าเจ้าก็มามีโพสต์ทายลูกนวดนี่เห็นบ่ชัดบ่อู้ต้องให้บอกอีกเนาะ
อ้าวต่ออ้าว
บ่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 ให้หมดตัว
เอาให้บ่าวตุ้ยนะ เบิดแนวเว้าเหรอ
บ่เบิดมันสิเบิดจังไดอีตั้งนาทีครึ่งเว้าให้มันได้ตัวเดี๋ยวมือเจอกันน้องพี่น้องมือสิตั้งแต่เช้าเลยให้มันแล้วมันทั่วโมโหว่าสิเล่นฮอดจักโมงแต่หากมื้อมาเลยไปที่มาผมสิบอกให้ตั้ง
เวทีจะมากี่โมงแค่นั้น
เพิ่นสิมาแต่เช้าอยู่ดอกเพิ่นก็สิบ่อยากตากแดดปานใด
บ่ต้องมาแต่เช้าแล้วบ่ได้หรอกก่อนออกมาขยงขยะเราเคลียร์ไหมน่ะ
เมื่อมาเด็กน้อยเล่นเล่นบอลอยู่ไง เราบอกว่าแล้วแต่ตอนเช้าก็ได้
นี่ล่ะค่ะ บ่มีแนวล่ะสิถ่ายสนามอีกคือเก่าล่ะค่ะ สถานที่เราสิเล่นมื้ออื่น นี่ อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดมาบ่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ หนึ่งวันร้อยสิบแปดบาท เหมาสามวันสามร้อยสี่สิบบาทเนาะค่ะ ทักไปที่เพจสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอนตังแล้วส่งสลิปกะบัญชีก็ซื้อซ้อนุชเด้อค่ะ แล้วก็ส่งสลิปไปทางเพจสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อค่ะเดี๋ยวสิมีแอดมินเพิ่นก็สิดึงเข้ากลุ่ม ผู้ใดมาหน้าเวทีใดก็มาเด้อค่ะพี่น้อง
ขายบัตรแต่ตัวก็สิฮอดแปดนาที
ขายแล้วแหม
โอ้ยเจ้าต้องขายบัตรตอนท้ายๆเจ้าบอกเงี้ยๆเจ้าก็ได้ฮอดแปดนาทีแปดนาทียี่สิบวิกับว่างแค่นั้นแหละ
โอ้ยมันก็บ่แม่นมืออาชีพสิกลับมาหาบ่าวตุ้ยคือเก่าล่ะ เอาอีกอีกสองนาทีค่อยก็ยกให้เจ้าแล้วเอา
นะพี่น้องอย่าลืมพี่น้องสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ่าออนไลน์กลุ่มปิดพี่น้องผู้ใดว่าสะดวกมากก็ซื้อสามร้อยสี่สิบบาทสามหมื่นมามาเหมาผู้ใดบ่สะดวกกับมือเดียวร้อยสิบแปดบาทมาพบกับศิลปินทั้งมากมายสาวน้อยและเพื่อนโชว์นะพี่น้องเนาะเมื่อนกับอย่างที่ผมบอกแหละรับปากผมว่าผู้ใดถืออันรางวัลที่หนึ่งกับมาจ้างสามงานเจ้าละสามงานหกล้านละใบใบละสามงานสาวน้อยและเพื่อนโชว์สามมือเลยขอให้ทุกคนเฮงๆมันมันเด้ออย่าลืมพี่น้องหกหกแปดเก้ามันออกเลยเล่าไปแล้วก็ซื้อไปมันมันเอามานี่มาเอานี่พี่น้องโอ้บ่ได้เรื่องเลยแอดมินคอยพี่น้องเอาเอาคือใสดีล่ะคลิปนี้ฝากไว้สักนี้พี่น้องอย่าลืมพี่น้องพรุ่งนี้ครับวัดศรีโพธิ์ทองรัตนารามอ่าบ้านพรสวรรค์ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพี่น้องเนาะเอาอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานครับพี่น้องเดี๋ยวบอตุยศิลงานไปไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ